เขาครับปลาเขาไปแล้ว เรียบร้อยครับ วิ่งประมาณสองเมตรผมสิไอ้สิมีไอ้ stop line ล็อกนะครับ stop stop line ล็อกสองเมตรนะครับกายผมเรียนเบอร์สิบเอ็ด อ่าใส่นมปังนะครับ นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ในลูกบ่ได้แน่นอน
ตายตายเนาะตำมะฮุ่งใส่กระปุ่นครับตำซั่ว
<laughs> จุ่มยายาน่ะแหม นอนคักนอน เอาไฟมาอยู่บ่
เขาครับปลาเขาไปแล้ว เรียบร้อยครับ หลากเงาเลยครับผม เหยื่อไม้แรกนะครับ เป็นเหยื่อฤดูหนาวนะครับผม ตุก นกเขาครับผม นี่ หลากเงาเลยนี่ครับ เหยื่อไม้แรกครับมาแล้ว มาแล้วครับนั่นนะ นี่นะครับ อันนี้ไม้แรกนะครับผม ไม้แรกนกเขาไซโลครับ โอ้ปลาขึ้นน้ำผม ขึ้นน้ำมาแห้งเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่สวยๆครับผมนกเขาไซกิโลครับลากยาวเลยนะครับผม อ่า ผมใส่เบ็ดสองดวงนะครับ เล่นขนมปังนะผมใส่เบ็ดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ มึงหมากเบ็ดครับ ผมจะเรียนหมากเบ็ดแบบนี้นะครับเรียนน้ำมันชาตินะครับ โอเคครับผม แต้มแรกมาแล้วครับนั่นนะ รอลุ้นกันอีกต่อไปนะครับผมไม้แรกครับ เพิ่งลงเหยื่อไม้แรกนะครับ นี่นะครับเหยื่อนะครับผม ผมใส่เหยื่อตัวนี้นะครับผสมขนมปังนะครับนี่นะครับใส่ขนมปังเข้าไปอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเหยื่อตกปลาฤดูหนาวนะครับ นี่นะครับเหยื่อตัวนี้นะครับผม กิโลกรัมละ หกสิบห้าบาทนะครับเนี่ยบ่แพงนะครับ เนี่ยตกปลาฤดูหนาวนะครับตัวนี้นะครับ กินทุกปลานะครับปลาเก็ตนะครับโดยเฉพาะปลาเก็ต นะครับนี่ขนมปังขาวนะครับตัวนี้นะครับขนมปังปันขาวๆนะครับใส่อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเราตกเลยนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ปลาเก็ตมักนะครับ โดยเฉพาะหนาหนาวนะครับ ตอนนี้ก็สิเริ่มเศร้าหนาวเนี่ยก็ยังได้ผลนะครับผม ตัวนี้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับวิ่ง ครับ วิ่งประมาณสองเมตรผมสิไอ้สิมีไอ้ stop line ล็อกนะครับ stop stop line ล็อกสองเมตรนะครับ วิ่งระยะยาวอยู่ยาวสองเมตรตัวเบสจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตะกร้อหมากเฟือง หมากเบสผมสิเรียนแบบคู่แบบนี้นะครับเนี่ย เพื่อว่า อาศัยว่าปลา ปลาน้อยก็ได้ เวลาปลาใหญ่ติดอ่า ดวงใหญ่ก็สิซอยทำงานได้นะครับทีนี้นะครับสิเกาะประมาณริมปากนะครับดวงใหญ่นะครับ เข้ากับหุ่มนมปังนะครับ นี่นะครับ นี่เม็ดโฟมนะครับเป็นเกาะ อันนี้เป็นเบ็ด ศูนย์จุดแปด หรือว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้นะครับเบ็ดเบอร์นี่นะครับ เกาะแบบนี้นะครับ วันนี้ดวงทึ่งนะครับ เออดวงใหญ่นี่นะครับเบ็ดเบอร์สี่ผมเล่นเบอร์สี่กี่นุปีกายผมเล่นเบอร์สิบเอ็ด อ่าใส่นมปังนะครับ นี่ เกี่ยวขนมปังนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็บีบทั้งตูดหน่อยนึงนะครับนี่ ปลานกเขาปลากากินดีนะครับผมจะบอกให้นะครับปลาแม่น้ำแห้งดีนะครับ แห้งกินแห้งมักนะครับขนมปังปลาแม่น้ำนะครับ เพราะว่าปลาแม่น้ำมันจะกินเศษอาหารพวกที่ลอยมากับน้ำนะครับ นี่ครับเพิ่งลงเหยื่อไม่แหลกนะครับไม่แหลกก็กินเลย นี่นะครับเหยื่อตกปลาฤดูหนาวนะครับ เนี่ยถุงนี้นะครับสอง ผมปั้นมากนะครับเหยื่อตกปลาฤดูหนาวถุงนี้ประมาณ สามกิโลนะครับเนี่ย นะครับ ถุงนี้ถุงถุงละหนึ่งโลนะครับโลละหกสิบห้าบาทนะครับ เท่ากับกำไส้นะครับ กำ ขนมปังนะครับขนมปังขาวนะนะครับ เท่ากับกำใช้เรื่อยนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ผมปั้นมาแล้วนะครับผมใส่ขนมปังมาแล้ว แต่เมื่อคืนนะครับหรือว่าผู้ใดเสียไปบ่มขนมปังไว้ก็ได้บ่มีเสียนะครับผมเก็บได้ดนนะครับ เก็บได้ดน หลายเดือนนะครับผมเป็นปีหมดละผมว่านะครับนี่ตัวนี้นะครับ จะบ่ขึ้นล่านะครับ เดี๋ยวเอาไปพรมน้ำจักหน่อยนะครับ ปั้นเนื้อนะครับให้แตกตัวง่ายๆนะครับปลาเขาไว้นะครับผม นี่นะครับ ขนมปังเข้ากับ ขนมปังเข้ากับ กระเน็บใส่หนีได้นะครับ โฟมเข้ากับปล่อยไว้อย่างสี่เลยนะครับ ปลากินไว้นะครับใส่ขนมปังปลากินไว้ ครับไปลงเหยื่อกันเลยนะครับนั่นแหละเรียบร้อยครับเหยื่อตกปลาฤดูหนาวนะครับ รอลุ้นกันนะครับผม บางหันนี่กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ อันนี้เพิ่งไอ้ลงบ้านในเปลี่ยนเหยื่อนะครับนี่บ้านในเปลี่ยนเหยื่อ นี่นะครับนี่บ้านในเปลี่ยนเหยื่อนะครับ กำลังสิเปลี่ยน อ่าหลังสุดท้ายนี่ ของไอ้ ไอ้นี่ขั้นปลานิ่นนี่นะครับเหรียญ นี่นะครับแถวนี้กำลังเปลี่ยนอันนี้เพิ่งลง บ้านในเปลี่ยนครับ ไปกินหลังพูดหลังร่องสุดท้ายนะเมื่อกี้ รอรุ่นกันอีกต่อไปนะครับ ครับสภาพไม้ นี่ครับรถจอดอยู่โฮมใหม่ครับ อันนั้นเป็นร้านนะครับร้าน บังไฟคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหาร นะครับ ปลาเขาแล้วครับปลาเขาปลาเขา หลังที่สองนะครับผมหลังที่สอง สังเกตตรงติ่งครับ ยังบ่ รอลุ่นครับรอลุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเอาเลยนะครับ บ่รอบ่ต้องรอ ต้องรอเวลานะครับเอาเลยครับ เดี๋ยววัดเลยนะครับผม โอ้มีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก มีไส้ครับมีไส้ ของยังวะ โอ้ขาดซ้ำครับ ขาดจ่อยครับ มื้อนี้เราก็สิแคมปิ้งย่าง หมูกันนะครับผม
แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นป่าจีตัวใหญ่เด้
อืม
เนี่ยมันขึ้นอยู่นี่เขาจะเอาได้นี่จะตกบักยังไงก็ป่า
บ้านเขามานอนสองสามมื้อพุ่นติ
โอ้เขามานอนบักตุนนึงดิ เพราะเนี่ยหนึ่งมาสองขึ้น
อืม
เพราะหนึ่งมาสามขึ้นแล้วว่าสั่น
อืม
แต่ว่าเขาอันบัดเขาอัน เขาดีช่วงอัน
เอาไฟมาอยู่บ่
ครับนี่
เออบ่เห็นแล้วป้าอ้อยเอ้ยอันแย่งมาเออเขาจะกินเขาวกินเลย
บรรยากาศครับ นี่ กลางคืนลงตลอกเบสนะครับจังสิได้ยินเสียงนะครับผม มื้อนี้มาแคมปิ้ง
ขับรถมาอย่างไรบ่ เอามันไม่
นี่บรรยากาศครับ
ไปงานอันเฮ็ดงานมาเฮ็ดแนวกินบ่ได้คุณแม่ยาก็เลยว่าอั่น
เรารุ่นครับ
โทรมีหยังก็ได้นัดบอกอ้อ
ไป
มาถามอันเด็กน้ำเลยเด้ทำไมหนูอันมานอนเอาบ่พี่แกไม่เล่นด้วยนะ
กินข้าวครับ